สวัสดีนักเรียนวันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกด้านหลังเขาคุยอะไรกันคะ วันนี้นะคะเป็นวันเปิดเทอมวันแรกเรามาเช็คชื่อกันก่อนดีกว่า มีนา
มาค่ะ
พี่ภาค
มาครับ
พลอย
มาค่ะ
กิ๊ก
มาค่ะ
พิงกี้ มาค่ะ จูลี่
อังโกมาค่ะ
ส้มส้ม
มาค่ะ
วันนี้นักเรียนมาครบทุกคนนะคะ วันนี้ครูจะมาแจ้งเกี่ยวกับกิจกรรม ซึ่งอาทิตย์หน้านะคะเราจะมีการจัดกิจกรรมวันสุนทรภู่ ซึ่งครูจะมอบหมายให้มีนานะคะเป็นหัวหน้าในการจัดกิจกรรมครั้งนี้
ได้ค่ะ
ให้นักเรียนนะคะทำกิจกรรมนี้ร่วมกันจะมีคะแนนบวกเพิ่มและจะมีเกียรติบัตรสำหรับคนที่ชนะ ในกิจกรรมนี้ นักเรียนทุกคนนะคะต้องมีความสามัคคีกันเพื่อที่จะให้ห้องเราชนะ
ได้เลยค่ะคุณครู
ฮ่าทำไมพวกนั้นไม่มาช่วยเลยเนี่ย
นั่นดิ เออช่างมันเถอะช่างมันเถอะไปเราทำของเราให้เสร็จก็พอ ร้อนว่ะทุกคนวันนี้เราซ้อมกันตรงนี้แล้วพรุ่งนี้ครูอารีจะมาตรวจความพร้อม
พรุ่งนี้ตั้งใจทำเป็นคนดีทำไมก็ไม่รู้
จะจริงจังไปทำไม แค่ให้ผ่านก็พอแล้วปะ
ไม่ได้สิโรงเรียนเขามีกฎเตรียมความพร้อมกำหนดเวลาเราทำช่วยไม่ได้
ก็แค่เป็นกิจกรรมอ่ะจะซีเรียสกันทำไมวะ
โอเคโอเคพอพอพออยู่อยู่ทะเลาะกันไปไปแยกย้ายรีบๆทำให้เสร็จ จะได้กลับบ้าน
โอ้ไม่รู้เรื่อง
ว้ายกรีซผู้ติดตามฉันขึ้นอีกแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
ของแกเท่าไหร่หรอนะ
ของฉันน้อยเอง ฉันไม่ใช่คนดังไง
เหมือนกันแหละ
เออเนี่ยเราไม่ต้องเข้าซ้อมแล้วดีกว่าไปถ่าย TikTok ทำคอนเทนต์กันดีกว่า
เอาไหมคือเพลงนี้มันกำลังดังเลย
ใช่
เออ
เริ่มกันเลยปะล่ะ
ไป
นี่พิงกี้จะโดดซ้อมไปทำเรื่องไร้สาระอีกแล้ว
นี่พวกเธอไม่เข้าใจการเป็นอินฟลูเอนเซอร์แบบฉันหรอก แต่รู้ใช่ไหมว่าการที่ว่าโดดซ้อมแล้วเช็คชื่อแล้ว มันจะต้องมาแก้ใหม่อะ
ก็ถ้าเกิดว่าพวกเธอไม่บอกอ่ะ อาจารย์จะไปรู้หรอ
แต่มันเช็คชื่อรู้นะ
ไม่สนอยู่แล้วไปพวกแก
เอออันนี้แคร์
ไม่ต้องไปสนใจ
ถ้ารำคาญพวกนี้อ่ะ
เออฉันคานเหมือนกัน
จริง ถ้าไม่ยุ่งสักเรื่องมันจะเป็นอะไรไหมวะพวกเนี้ย
เออ
อะไรเยอะแยะก็ไปหมด
นั่นสิ
เนี่ยคนเป็นคนดีก็นี้แหละ
นักเรียนหายไปไหนหมดสงสัยต้องเช็คชื่อแล้ว แต่วันนี้ครูต้องเช็คชื่อแล้วแหละ มีนา Present พิภาค
Present.
พลอย Present กิฟต์ Present พิงกี้ จูลี่ ส้มส้ม เพื่อนเพื่อนหายไปไหนกัน
หนูเห็นพิงกี้ชวนเพื่อนโดดเรียนไปหลังห้องน้ำค่ะ
ฉันไม่รู้แคบหมูแน่นอน แคบหมูแคบหมี่แคบมาดูหน่อย
เฮ้ยเมย์เฮ้ยชาดเด็กสมัยนี้ไม่โดดจากไปเรียนกัน เมย์เขาส่งมาให้เรียน อ้าวแล้วใส่หนุ่ยไม่ไปเรียนกันละโลก
ลุงก็กวาดขยะของลุงไปเถอะ
เดี๋ยวเห็นกูตามแล้วนะลูก
โอ้ยลุงเดี๋ยวหนูค่อยไปลุงไปกวาดตรงนู้นก็ได้ไปเดี๋ยวหนูค่อยไปเองนั่นแหละเดี๋ยวหนูเคลียร์กับอาจารย์เอง
เด็กสมัยนี้ลุงปวดหัว ไปมากวาดหญ้ามันลุงเลยเหรอนี่นะถ้าพวกสู้ไม่เรียนนี่ข้าราชการก็ไม่ได้เป็นนะลุงบอกอายข้าไปเรียนเลย
ไปไปเหอะรำคาญแล้วรำคาญอ่ะ
อืมเด็กสมัยนี้ไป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  ไปไปไป
แป๊บนึงนะหนู
ไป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 
เฮ้ย จะทันไหมวะ
Sorry teacher may I come in please?
Sorry sorry sorry
มาสายกัน
เออพอดีส้มส้มท้องเสียค่ะอาจารย์
ใช่ถามเจ้าถามเขาสิ ใช่ค่ะอาจารย์ ถ้าอาจารย์ไม่เชื่อก็ไปถามพันลงก็ได้
งั้นจะหาคะแนนที่ว่าเข้าสาย คนละห้าคะแนนกัน
ไม่ได้นะอาจารย์อาจารย์ไม่แฟร์เลยอ่ะทำไมอาจารย์ไม่ลองบอกในคุยมาหน่อยพวกหนูแค่เข้าห้องน้ำเองอาจารย์แค่สายนิดเดียวเอง
เอาก็คนตั้งสายสายก็คือสายไม่เคารพกฎโรงเรียน
ก็มันธุระค่ะอาจารย์ธุระจำเป็นค่ะ
ก็ต้องแจ้งก่อนก่อนที่ว่าจะไป ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะไปกันหมด
โหอะไรอ่ะอาจารย์ไม่แฟร์เลยอ่ะ
อ่ะโอ้อะไรก็ไม่รู้อาจารย์นี่ฉันไม่ชอบ
น่าเบื่อจริง
ครูจะมาแจ้งกฎระเบียบของห้องของโรงเรียนให้เพื่อนๆของพวกเธอที่ยังทำผิดอยู่ ฟังอีกรอบมีนาพูดให้เพื่อนๆเธอฟังหน่อยดิ
โรงเรียนและห้องเรียนนะคะหนึ่งมาโรงเรียนให้ตรงเวลาสองแต่งกายถูกระเบียบสามเข้าเรียนทุกวิชาอย่างสม่ำเสมอเคารพครูอาจารย์และบุคลากรทุกคนในโรงเรียนห้าประพฤติตนสุภาพต่อเพื่อนนักเรียนหกรักษาความสะอาดและทรัพย์สินของโรงเรียนเจ็ดห้ามนำสิ่งเสพติดหรือของมึนเมาเข้ามาในโรงเรียน แปดใช้โทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตามเวลาที่กำหนด เก้าตั้งใจเรียนและทำการบ้านหรือกิจกรรมที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จสิบเข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียนอย่างเต็มที่ นี่พวกเธอฟังหรือเปล่า ฟัง
ฟัง
ฟังอยู่แล้วก็ต้องการอะไรกัน
ฟังอยู่
ก็เห็นปิดหูกันอ่ะ
แน่
ก็แล้วเห็นไหมว่าฉันก็ฟังอยู่เหมือนกันฉันไม่ได้คุย
เออก็ฟังอยู่เหมือนกัน อีกแล้วนะกลุ่มนี้เนี่ย มีปัญหาตลอด
เดี๋ยวการบ้านวิชานี้ทุกคนมาส่งที่เราได้นะ พิงกี้มาตั้งให้มันตรงก่อน
เธออยู่ตรงนั้นนะเธอก็ช่วยทำให้ไม่ได้หรอก
ก็หนังสือเธออะ
ก็เธอเป็นหัวหน้าห้องเธอก็ทำให้หน่อยสิ
ไม่เกี่ยวสิไม่มา นี่พวกเธอเมื่อกี้เธอเห็นพิงกี้ป่ะโยนหนังสือส่งให้ฉันอะ
นิสัยไม่ดีเลยอ่ะ
อืมฉันระเบิดจริงๆพวกนี้เออต้องมาเถอะต้องมันเถอะไม่เป็นไรนะ
ก็ใกล้จะปิดเทอมแล้วอยากให้นักเรียนตั้งใจอ่านหนังสือสอบและเคลียร์งานค้างของตนเองให้หมดไม่ต้องติดรอยว่าแก้นะ นักเรียนที่ว่ามีรายชื่อต่อไปนี้มาพบครูที่ห้องด้วย ส้มส้ม จูมี่ และพิงกี้ ด้วยนะ
ทำไมวะแก
อีกแล้ว
อะไรอีกแล้ววะ
เหนื่อยชิบ
พวกเธอรู้ไหมทำไมครูเรียกพวกเธอมาวันนี้
อะไรอะคะอาจารย์
เพราะพวกเธอโดนหักคะแนนหมดแล้วกิจกรรมก็ไม่เข้ากับเพื่อนไม่มีความสามัคคีในห้อง โดดเรียนไหนจะเข้าห้องเรียนสายไหนจะเข้าโรงเรียนสายอีกพวกเธอเป็นอะไรของพวกเธอเนี่ย
ก็ปกตินะคะอาจารย์ถ้าเกิดก็เป็นแบบนี้กันอ่ะ
พวกเธอจะไม่จบพร้อมเพื่อนนะเพราะเอ่อคะแนนพฤติกรรมของพวกเธอหักหมดแล้ว เธอรู้ตัวบ้างไหม
โหอาจารย์แค่นี้เองอ่ะอาจารย์
อาจารย์ก็ช่วยพวกหนูไม่ได้เหรอ
เอางี้เอางี้ ที่ผ่านมาอาจารย์ช่วยพวกเธอมาเยอะแล้วพวกเธอจะต้องสำนึกผิดของตัวเองที่ว่าตัวเองทำไว้ งั้นอาจารย์จะให้พวกเธอไปทำความสะอาดห้องเรียนจนกว่าจะปิดเทอมเพื่อเพิ่มคะแนนพฤติกรรมของตัวเองที่ว่าตัวเองหายเอ่อทำหายไปโอเคไหม
ได้ค่ะโอเคค่ะอาจารย์
พวกเธอจะต้องไปช่วยภารโรง กวาดขยะ ในโรงเรียน กวาดห้อง จัดโต๊ะแล้วก็ช่วยอาจารย์คนอื่นๆด้วย
ได้ค่ะอาจารย์
ได้ค่ะอาจารย์ โอเคค่ะ
ไปได้แล้วขอบคุณค่ะอาจารย์
ขอบคุณค่ะอาจารย์ที่ช่วยหนู
ฉันไม่น่าทำตัวแบบนั้นเลยอ่ะ
เหมือนกัน คิดผิดแล้ว เออฉันต้องการพ่อแม่ฉันจังถ้าเขารู้เขาจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
ก็คงรู้สึกผิดมากเลยเนาะ
มาพวกแกเดี๋ยวเราช่วย
ขอบใจมากเลยนะมีนา
เราให้ทำตัวดี
แล้วก็ขอบใจแกนะที่คอยเตือนเรามาตลอดอ่ะ
ๆอืมไม่เป็นไรหรอกเราก็เพื่อนกันนี่
ขอบคุณนะมีนา
อืม งั้นขอโทษด้วยที่แบบเคยทำนิสัยไม่ดีใส่
ไม่เป็นไร
โอเค
เราเหมือนกัน ก็ทำตัวดีๆนะหลังจากนี้อ่ะ
โอเคขอบใจมากนะไปเดี๋ยวไปช่วยฉันทำความสะอาดต่อ
ไป
ลุงเดี๋ยววันนี้พวกหนูช่วยทำความสะอาดนะจะให้พวกหนูช่วยอะไรบ้าง
เดี๋ยวใส่ได้มากวาดหน้าด่าละซู
พวกหนูโดนทำ
พวกหนูโดนลงโทษนะคะ
เฮ้ยบอกแล้วให้เรียนไม่เรียน ห้องเรียนยังไม่เรียนไปนั่งท้ายติ๊กต็อกกันอยู่ ไปไปนู่นนู่นไปเอาใหม่ตรงนู่นนู่นไปไปไป
ฮ่าฉันไม่คิดเลยต้องมาทำอะไรแบบนี้ทีหลังเข้าเรียนนั่งห้องแอร์ฉ่ำๆดีกว่า
จริงไม่น่าทำเลยอ่ะ
จริง
รู้สึกผิดก็ตอนสายละ
เด้เด้เด้มาเอาไม้กวาดที่ลุงเด้
เอามาค่ะลุง
ไม้กวาดไอ้มดนะหนู
ค่ะค่ะเดี๋ยวหนูทำให้ค่ะ
ค่ะทำให้ค่ะลุง
ลุงนั่งสบายเลยเลยนะคะลุง
นั่งไปเลยค่ะหน้าที่หนูแล้ว
อ้าวเสร็จสักที
เดี๋ยวเธอช่วยยกของไปห้องพยาบาลหน่อยนะ
ได้ค่ะคุณครู
ค่ะ
รับผิดชอบเพื่อนเรียนอย่างอะไรสักอย่างละ
โอ้ยเหม็นนะ รู้งี้น่าจะตั้งใจเรียนดีกว่า ไปนั่งในห้องแอร์ฉ่ำๆเทอมหน้านะ จะเรียนให้ได้เกรดเอเลย
แคปชั่นไม่รู้แคปหมูแน่นอน แคปบ่าแคปบีแคปมาดูหน่อย
เออจะอารมณ์ดีอะไรขนาดเนี่ยไม่เห็นอารมณ์ดีสักหน่อยเลยขี้เกียจขี้เกียจ
ก็ธรรมดาแหละเนาะมันก็เป็นผลจากการที่เราทำไม่ดีไง ก็ต้องยอมรับ ฉันว่าฉันจะกลับตัวกลับใจเทอมหน้าฉันจะตั้งใจเรียนให้ดีกว่านี้
น่าสงสารพ่อแม่ฉันนะถ้าพ่อแม่ฉันรู้เขาคงเสียใจแน่เลย
โอเค เดี๋ยวเราค่อยเริ่มใหม่เทอมหน้าแล้วกันเนาะ
มันตั้งใจกันจริงว่ะ ต้องไปบอกคุณครูแล้วแหละวันนี้ เอาครูสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างสม
ผมว่าใช้ได้นะเด็กนักเรียนคู่นี้
เด็กนักเรียนมัน ประพฤติดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ผมว่าน่าว่าปรับปรุงตัวแหละแหละน่าว่าโลคิดชอบตัวดีแหละ ขยันตั้งใจไม่มีเบี่ยงเบนผมใช้เลยทำหมดเลย
คงสำนึกเลยแหละนะ
อืมน่าต้องให้อภัยมันถ้ามันโกรธจากปรับปรุง
ขอบคุณลุงมากนะที่ดูแลเด็กๆให้
ครับผมครับผม ครับผม
ค่ะ
เป็นไงบ้างนักเรียนเจ็ดวันนี้ที่ว่าโดนทำโทษ
พวกหนูสำนึกผิดแล้วจริง ๆ ค่ะ
รู้แล้วค่ะว่าอะไรเป็นอะไรแล้ว
ดีแล้วที่สำนึกได้รักตัวเองให้มากๆ อะไรที่ว่าไม่ดีก็อย่าไปทำมันอีกนะ
ต่อไปนี้พวกหนูจะนึกถึงอนาคตให้เยอะๆเลยค่ะอาจารย์ พวกหนูรู้แล้วว่าการไม่เรียนมันเป็นยังไง
งั้นเสาร์อาทิตย์นี้ก็ไปตั้งใจอ่านหนังสือสอบแล้ววันจันทร์มาทำข้อสอบให้ได้นะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะคุณครู
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้จะมามอบเกียรติบัตรให้กับ นักเรียนดีเด่น ขอเชิญผอ.หมีขึ้นมาเลยค่ะ
ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่เป็นเด็กดี และอยู่ในกฎของโรงเรียน ขอให้นักเรียนเป็นแบบอย่างที่ดี ต่อไปนะครับ
นักเรียนคนที่หนึ่งนะคะ เด็กหญิงมีนา สอง เด็กหญิงพลอย และคนสุดท้ายนะคะ เด็กหญิงกิฟต์ค่ะ
ข้อคิดจากเรื่องนี้ กฎระเบียบอาจดูน่าเบื่อในสายตาเรา แต่แท้จริงแล้ว กฎคือสิ่งที่ช่วยให้เราอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข ขอบคุณค่ะ
Promise that nobody's gonna love you like me. Our song is a slam screen doors, making out, tapping on your window. Back before you lost the one real thing you've ever known. Just take it and I'm so curious at you for making me feel this way. Don't pretend it's such a mystery. Think about the place where you first met me. Fighting it only your army. Damned if I do, give a damn what people say. Isn't it, isn't it, isn't it? I think that it's best if we both stay. And I wouldn't marry me either.